อีกหนึ่งงานครับท่านผู้ชมฮะใครที่ชอบไปเดินช้อปปิ้งซื้อของที่ตลาดอตก
โอ้โฮ
เออของ
ของดีของพรีเมียมอา
ใช่เอามี
ที่นั่นต้องยอมรับ
มีงานพิเศษครับท่านผู้ชมฮะงาน
ค่ะ
Thailand Agri Intertrade สองพันยี่สิบห้า นะครับเป็นนิทรรศการสินค้าเกษตรมูลค่าสูงจากบ้านเราประเทศไทยเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมภายใต้โครงการส่งเสริมสินค้าเกษตรไทย
อือฮึ อืม ค่ะ
สู่ตลาดโลกนะครับท่านผู้ชมงานนี้เนี่ยจัด ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นที่
อา เหลือแค่ สอง วัน
ใช่ที่อตกนะครับอ่ะรายละเอียดไปติดตามรับชมกันได้เลยครับนางสาวภัทราพรโสเจยะรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงาน
ค่ะ
Thailand Agri Intertrade สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยงานนิทรรศการและจำหน่ายสินค้าเกษตรมูลค่าสูงภายใต้โครงการส่งเสริมสินค้าเกษตรไทยสู่ตลาดโลกครับพร้อมด้วยนายปณิธานมีชัยโยผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตกโดยได้ขนทัพสินค้าเกษตรไทยจากทั่วประเทศมาจัดแสดงและจัดจำหน่ายครับ
อตกเองเราทำ โรดโชว์นะครับในการ จัดจำหน่ายสินค้าเกษตรเนี่ยไปทั่วโลกนะครับเรามีเกษตรกรนะครับมาจากเกือบทุกภาคของประเทศนะครับแล้วก็ผลไม้ประจำฤดูกาลนะครับตอนนี้เนี่ยก็ขอให้ช่วยกันนะครับสนับสนุนอย่างยิ่งเลยนะก็คือลำไยกับมังคุดซึ่งมี ราคาที่ตกต่ำอยู่ในขณะนี้นะครับอยากจะเชิญชวนให้ผู้บริโภคนะครับชาวไทยนะครับนอกจากชาวต่างชาติแล้วเนี่ยอยากให้ชาวไทยช่วยกันนะครับบริโภคสินค้าผลไม้ไทยให้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อุดหนุนพี่น้องเกษตรกรไทยอตกก็ยังคงยืนหยัดให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับเหมือนเคยนะครับแล้วก็ยังยืนยันนะครับเรื่องคุณภาพของสินค้าของเรานะครับที่มีคุณภาพที่ เอ่อเป็นที่ยอมรับนะครับทั้งในและต่างประเทศครับ